So whatever you play, pay with Razer Gold.
ว้าว บางทีเองก็รีบมาใหม่เกินได้แต่ชุดสวยนะ โอ้ดูเฉพาะของผู้หญิง โอ้โห ชอบหน้ากากมากเลยดูดิ ดูแผ่นดิ อย่างสวย กระเป๋าก็ โอเคนะ ใช้ได้ หมวกกันน็อกก็อาจจะไม่เข้ากับธีมเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะครับ รวมถึงทางด้านของกระทะและโมโลตอฟที่น่ารักดีด้วยนะ โอ้ร่มตัวรวมแล้วทุกอย่างก็ดูโอเคนะ M4 อาจจะไม่เข้ากับธีมเท่าไหร่แต่ชุดดูสวยมากนะครับ ขนาดกล่องพรีเมียมเก่ายังไม่หมดเลยนะเหลือตั้ง2วันแล้วก็มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วดูมันมายั่วผมสักหน่อยสักหน่อยแก้เคล็ดแก้เคล็ดอย่างน้อยเราก็มีอยู่10ตัวฟรีอยู่ใช่ไหม มันไม่กันอ๋อโอเคลืมไปว่ามันเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็น luck นะครับเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันเป็น luck 33/100เพื่อนๆสังเกตตรงนั้นได้เลยนะเกิดมันลด เราก็จะได้ของดีแต่เมื่อกี้ผมเห็นมันเพิ่มไป67เท่ากับว่าเราไม่ได้อะไรเลย <sighs> อันนี้ค่อนข้างที่จะการันตีแล้วแหละว่าเราจะได้ ออกแนวเหมือนแบบทุกๆ3รอบนะฮะหรือประมาณ30กล่องไหมเราจะได้ของชมพูอย่างน้อย1ชิ้น เหมือนจะออกช่วงท้ายๆด้วยมั้งน่ะ นั่นไงว่าแล้วเอ้ย อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากได้มากนะเพราะแว่นตามันสวยมากจริงๆนะ อันถัดไปที่ผมอยากได้นะครับก็จะเป็นทางด้านของ หัวผู้หญิงอยากได้มากและมันเพิ่มอีกแล้วไม่ชอบเลย อันนี้กล่องนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะ4ละอันนี้น่าจะเป็นรอบที่5ละโอ้โหเพิ่มอีกแหละ อะไรครับเนี่ย รอบที่5ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมลอง skip บ้างดีกว่า ลอง skip บ้าง6กระทะ ไม่ค่อยอยากได้โอเคอันนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะไม่เป็นไรต่อ7แต่
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
แบบไม่ skip โอเคแตกผมเห็นแล้วแหละว่าแตก ไม่ต้องลุ้นเลยไม่ได้อะไรโอเคอันนี้อันสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะส่งเพราะว่าผมต้องเก็บ UC ไว้สำหรับของที่ Exclusive มากๆอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าใกล้จะมาแล้วนะ <coughs> พี่เอก <coughs> อันนี้ได้แน่นอนแหละแต่แบบ ขอทรงผมได้ไหม นะ ทรงผม โอ้มันทรงผมแหละแต่ผิดตัวไม่อยากได้ของผู้หญิงของผู้หญิงคือโคตรสวยแถมอีกรอบเดียวก็ได้ โอ้อันนี้ไม่ได้อะไรเลย เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ตอนต้นด้วย ของผมนะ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  ขอร้องนะ โอ้ไอแม่ย้อย แถม โอเคแตก อีกกล่องแล้วเนี่ย โอเคได้ ปกติมันจะไม่ค่อยย้ำนะย้ำนะครับว่ามันไม่ค่อยซ้ำแต่มันมีโอกาสซ้ำนะ มันมีโอกาสแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยซ้ำอย่างนั้นแหละโอเคผมพอใจแล้วผมหยุดแล้วไหนดูซิหมวกกันน็อกที่เราได้มานะครับเฉยๆนะไม่ได้อะไรมากมายแต่หัวนี่สิ น่ารักมากใส่คู่กับแว่นโอ้โหอย่างเก๋บอกเลยแว่นโคตรสวย เก๋มากเฮ้ยในเกมมันก็ยังขยับได้ เฮ้ยหัวดีหัวดี หน้ากากดีผมชอบ ถ้าเกิดหน้ากากเป็นอย่างนี้จริงๆผมว่าดีมากเลยนะแล้วทรงผมก็ไม่ได้แข็งทื่อขนาดนั้นมันก็ขยับตามไหล่เนาะมันเหมือนมันติดไหล่ไปเลย ใช่มันขยับตามไหล่ถือว่าโอเคนะเป็นทรงผมที่ผมว่าโอเคมากๆพร้อมๆกับทางด้านของตัว หน้ากากนะเฮ้ยผมให้คะแนนดีสำหรับหน้ากากครับ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจกล่องพวกนี้อยู่จริงๆนะ ทางด้านของ Richman Shop ก็ได้จัดโปรสุดคุ้มอยู่ณตอนนี้นะครับ แถมโบนัส UC อย่างเยอะเลยนะสำหรับแพ็คพวกนี้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเลือกแพ็คใดแพ็คหนึ่งก็ได้หรือว่าอย่างละแพ็คก็ได้นะครับ และแพ็คพวกนี้นะครับก็ยังจะรีเซ็ตทุกวันให้เพื่อนๆไปจับจ่ายใช้สอยกันอีกทีด้วยนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ